จิตอาสา คำหนึ่งคำที่เราเหล่าเยาวชนนักเรียนทุน สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ เดินทางมาเรียนรู้ในช่วงเวลา สาม วันนี้ ซึ่งพวกเราพร้อมที่จะพัฒนาตนเองเพื่อเป็นหนึ่งพลังในการสร้างสรรค์โลกใบนี้ให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น ด้วยการให้และการเสียสละครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับว่าค่ายแห่งนี้จะทำให้พวกเรากลายเป็นแกนนำเยาวชนจิตอาสาที่มีศักยภาพได้อย่างไร ตามมาเลยครับ เปิดใจผสานพลัง กิจกรรมนี้พวกเราจะได้รู้จักตัวเองและรู้จักคนอื่นไปพร้อมๆกัน พวกเราจะได้เรียนรู้ถึงความแตกต่างของคนแต่ละคน เพื่อนำไปเป็นแนวทางในการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างกันในการทำงานเป็นทีมครับ
ตอนม ห้าค่ะ ได้ไป ที่โรงเรียนวัดเกาะแดงของน้องประถมอนุบาลที่ต่างจังหวัด เราก็ไปช่วยทาสีโรงเรียน ทาสีรั้วทำโรงอาหารให้เขาใหม่ ไปทำกิจกรรมกับน้องๆเขา เอาของไปมอบให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาเขาก็จะดีใจมาก ก็รู้สึกภูมิใจมากที่ได้ทำ
ไปค่ายสร้างนะครับ ไป ทำห้องน้ำทำลานอเนกประสงค์ให้ชาวบ้านบนเขาครับ ว่าขึ้นไปเห็นสภาพความเป็นอยู่ของเขา แล้ว เราแบบสงสารเขาอะครับ
ได้มีโอกาสได้ไปมูลนิมูลนิธิสัตว์พิการของหลวงตามหาบัว สัตว์พวกนี้โดนทำร้ายมา จากฝีมือมนุษย์ทางนั้นนะคะ แล้วก็เลย รู้สึกภูมิใจค่ะ ที่อย่างน้อยเราก็เป็นส่วนสร้างให้ หมาพวกนี้หรือแมวมีความสุขได้มีคนมาเล่น มีคนเอาใจใส่มันค่ะ
นอกจากเราเกิดความภาคภูมิใจ เห็นคุณค่า เห็นความสามารถของตนเองและเพื่อนๆแล้ว พวกเรายังได้รับการเติมเต็มความคิดด้านจิตอาสา จากพี่แวนด้า ดวงธิดานครสันติภาพอีกด้วยครับ
พี่ด้าเคยไปทำงานที่โรงพยาบาลศิริราชก็จะมีจะมีคำพูดหนึ่งที่ ของพระบรมราชชนก ให้ทำประโยชน์ประโยชน์ของส่วนรวมเป็นที่หนึ่งประโยชน์ของตัวเองมาที่สองลาภยศสรรเสริญจะตามเอง
จากการเห็นพลังของตน วันนี้เราได้ฝึกทักษะการเป็นผู้นำ และฝึกทักษะการทำงานเป็นทีม ผ่านเวิร์กช็อปภารกิจจำลอง ซึ่งเราต้องคิด วางแผน วางบทบาทหน้าที่การทำงานด้วยกันเป็นทีม เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดครับ จากภารกิจจำลองสู่ภารกิจจริงในการปฏิบัติงานในค่ายเปิดประสบการณ์การเรียนรู้กับสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ปี ห้า พวกเราได้เรียนรู้ถึงเรื่องราวเกี่ยวกับงานค่าย กิจกรรมต่างๆ บทบาท และหน้าที่ของทีมงานในการทำงานค่าย โดยพวกเราได้ลงสำรวจสถานที่ สี่ แห่งในการทำกิจกรรมอาสา จากนั้นได้กลับมาคิดรูปแบบกิจกรรมเพื่อให้เหมาะสมกับสถานที่นั้นๆ และพวกเราได้มีการแลกเปลี่ยนความรู้ ฝึกออกแบบ และวางแผนดำเนินกิจกรรมค่าย จนเกิดค่ายในฝันนี้ขึ้นมาครับ
ค่ายครั้งนี้ได้สอนเราหลาย ๆ อย่างมากเลยค่ะ ทั้ง การเป็นผู้นำ การทำงานเป็นทีม พร้อมทั้ง ได้รู้จัก ผู้คนรู้จักเพื่อน ๆ ที่มาด้วยกันเนี่ยในมุมที่แตกต่างออกไป
เหมือน ต้องต้องใช้ความเข้าใจแล้วก็เชื่อใจกันจริงๆแล้วก็ต้องมีความสามัคคีกันจริงๆอะค่ะถึงจะแบบสามารถทำงานได้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ย
ใครแบบถนัดด้านไหน เราก็ต้องยอมรับเข้าใจแล้วก็แบ่งสรรงานให้เหมาะสมกับ ความถนัดความสามารถของเขา นั่นแหละค่ะแล้วงานมันก็จะสำเร็จได้ด้วยดี
และวันนี้พร้อมแล้วที่จะปลดปล่อยพลังของแกนนำเยาวชนจิตอาสากับภารกิจสุดท้าทาย ครั้งแรกในบทบาททีมงานค่าย ถึงเวลาที่พวกเราเหล่าเยาวชนนักเรียนทุน สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ จะได้เปิดประสบการณ์การเรียนรู้ เปิดใจสร้างจิตสำนึกในการเห็นคุณค่าของตนเองและคนอื่นๆในสังคม ไปพร้อมๆผ่านกิจกรรมสนุกสนานมากมายครับ
อย่างแรกเลยจำไว้ก่อน เราเป็นคนหัวดี นะถ้าคะแนนไม่ดี ให้บอกตัวเองว่าเราคะแนนไม่ดี แต่หัวเรายังดี นะ ถ้าเราลืมอะไร อย่าบอกว่าเรา ความจำไม่ดี สมองไม่ดี ให้บอกว่าเราลืม สมองดีจนทุกวันนี้เลยนะไม่กินมันอีกเลย เข้าใจไหม สมองเราอ่ะดีอยู่แล้ว ในตัวเราอ่ะ มีความ เป็นสิ่งที่เราอยากจะเป็นอยู่แล้ว
เปิดประสบการณ์การเรียนรู้แรกของพวกเราด้วยภารกิจของทีมออกพิชิต อาร์ ซี ต่างๆ เพื่อเป้าหมายในการค้นหาเส้นทางการทำจิตอาสาในพื้นที่ต่างๆ ถึงเวลาที่พวกเราจะได้โชว์ศักยภาพ โดยการพาน้องค่ายออกทำภารกิจที่ได้ร่วมกันวางไว้ โดยพวกเราได้แยกย้ายไปตามสถานที่ที่ได้คัดเลือกไว้ทั้งหมด สี่ แห่งด้วยกันครับ คือที่สถานสงเคราะห์คนพิการการุญยเวช สถานสงเคราะห์คนชราบ้านบางละมุง สถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านบางละมุง และสถานพัฒนาและฟื้นฟูเด็กจังหวัดชลบุรีครับ
รู้สึกดีอ่ะที่ได้ช่วยเหลือคนอื่นแบบเราก็ได้รับโอกาสจากพวกพี่ๆสำนักงานทรัพย์สินแล้วเราก็เหมือนแบบเราได้ไปช่วยไปให้ความสุขกับเขา
ภูมิใจที่วันนี้ได้ไปบ้านคนชรา
รู้สึกว่า เด็กเขาน่าสงสารเขาขาดเขาขาดกว่าเราเยอะมากครับ
หนูก็กอดเขา แล้วแบบว่ายายก็น้ำตาแบบคลอคลอค่ะ
ได้เวลาเปิดประสบการณ์การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนอกห้องเรียนกันแล้วครับ หลังจากอิ่มใจกับภารกิจจิตอาสา เรามาผ่อนคลายและเพลิดเพลินไปกับความสวยงาม ความน่ารักของสัตว์น้ำใต้ท้องทะเล นอกจากนี้พวกเรายังได้ความรู้เพิ่มเติมเรื่องพันธุ์สัตว์น้ำอีกด้วยครับ
สำหรับความรู้สึกที่มาได้มาเข้าค่าย แกนนำจิตอาสาในครั้งนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าผมได้เป็นผู้ให้และก็เป็นผู้เสียสละ เรารู้สึกว่าเรามีความสุข แล้วเราทำให้คนอื่นมีความสุขไปด้วย นี่คือสิ่งที่สำคัญสำหรับเพื่อนมนุษย์ทุกคนนะครับ
เป็น leader คอยควบคุมดูแลกระบวนการนะครับ ติดต่อสื่อสารระหว่างเพื่อนๆแต่ละ หน่วยแต่ละกิจกรรม คิดกิจกรรมต่างๆเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราอะสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆของเราได้เลย
ขอบคุณทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์มากนะคะ ที่ให้โอกาสรับทุนส่วนนี้ ซึ่งทุนส่วนนี้เยอะมากสำหรับหนู หนูก็อยาก จะบอกว่าจะเอาเงินส่วนนี้ไปใช้ให้คุ้มค่ามากที่สุด
งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา ถึงเวลาแห่งการจากลาที่ไปแล้วไม่ไปลับ เพราะพวกเรามีพันธสัญญาใจร่วมกัน ในฐานะเป็นนักเรียนทุนสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เหมือนกัน เราสำนึกในทุนและเห็นคุณค่าในตนเอง พร้อมที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆสู่สังคมต่อไปครับ
ว่าเราจะสร้างแต่สิ่งที่ดี ให้สมกับที่เรามีโอกาส จะอดทน เรียนให้ฉลาดเพื่อผ่านพ้น มีอนาคตดี วันที่ฟ้าเปิดขึ้นมา ให้เราได้คว้าหาชีวิตใหม่ จากเราที่ไม่มีอะไรก็เปลี่ยนไป มีอนาคตดี